ถ้ากินนม ในอายุหกเดือนยี่สิบเจ็ดวัน advance โคตร advance มากอะลูก โอ้โห เท่ชะมัดอะ <laughs> เก่งจังเลยหมาน้อย โอ้โห จะไม่นอนกินแล้วนะครับ จะยกแก้วแล้วมั้งแม่ว่า เอาไหมเอาใส่แก้วกินไหม เอาไหมคะ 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 เก๋าชะมัดเด้อ โอ้ย นักเลงโตอ่ะ จิโก้ข้างทาง เฮ้ย ไม่ใช่ จิโก้คุมซอยละ อ่ะ นี่มันคือท่ากินนมหรือ เอ๊ะ แล้วไงอ่ะ อ้าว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  ได้เวลานอนแล้วลูก เร็ว แม่ได้ไปทำอย่างอื่นปะ นอน ปุ้ยปุ้ยครอกฟรีครอกฟรี